เรียกได้ว่าทำเอาสะดุ้งกันเลยทีเดียวเมื่อพี่หนุ่มกรรชัยได้แชร์โพสต์ของหลานโดยในโพสต์นั้นได้ระบุข้อความว่าการที่ใครคนหนึ่งใช้ความเป็นคนมีชื่อเสียงในทางไหนไม่รู้มากล่าวหากล่าวอ้างในเรื่องที่ไม่มีมูลไม่เป็นความจริงทำให้เกิดความเสียหายและผลกระทบมันไม่ได้โดนแค่คนเดียวแต่มันกระทบกันทั้งครอบครัวและชื่อเสียงวงตระกูลคุณไม่ได้รู้จริงว่ามันเป็นยังไงคุณไม่รู้เลยและจำไว้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกรุณาอย่าทำตัวรู้ดีรู้มากวุ่นวายกับครอบครัวตระกูลคนอื่นเขาเพราะเราไม่เคยเห็นใครดีกว่าคนในครอบครัวของเราได้โปรดสำเนียกและพึงทราบว่าครอบครัวเขาปรองดองกันดีเขาห่วงใยถามไถ่กันเสมอนะคะอ้อการไปบ้านคนอื่นแล้วเที่ยวแอบถ่ายมุมต่างๆของบ้านโดยที่เจ้าของเขาไม่อนุญาตเอาไปลงโซเชียลก็สะกดคำว่ามารยาทนิดนึงนะคะ Family Come First ถ้าไม่เข้าใจแสดงว่าในชีวิตคุณคงไม่มีงานนี้ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะสรปุ๊กที่เข้ามาคอมเมนต์ยืนยันอีกแรงว่าโทรคุยกันกี่ทีก็ได้ยินเสียงพี่เมย์เสียงมายูแต่ก็มีกองแช่งจะให้เขาไม่อยู่ด้วยกันให้ได้หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่าเชื่อพี่ปุ๊กค่ะแแต่ว่าครอบครัวคนอื่นแต่ปัญหาครอบครัวตัวเองไม่ไปจัดการให้เรียบร้อยครอบครัวใครๆก็รักอยากด่าก็ด่าแค่ตัวบุคคลพอแต่ขอให้มีมูลและไม่ควรเอาครอบครัวมาเกี่ยวเรียกได้ว่างานนี้ก็เดือดกันเลยทีเดียวค่ะ